ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน 2566 นางสาวภัทราภรณ์ พรหมดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยเดื่อน้อย ประวัติการรับราชการ นางสาวภัทราภรณ์ พรหมดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยเดื่อน้อย เริ่มรับราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 รวมระยะเวลา 1 ปี บุคลากรภายในโรงเรียน ประกอบไปด้วย ผู้บริหารจำนวน 1 คน ครูจำนวน 3 คน และลูกจ้างประจำจำนวน 1 คน อาคารสถานที่ภายในโรงเรียน ผลการดำเนินงานของสถานศึกษาที่ผ่านมา ภายใต้กรอบแนวคิดการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้น กายภาพดีมีคุณภาพสูง สู่การปฏิบัติสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ภาระงาน 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยจัดทำแผนการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบาย ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เครื่องมือในการวัดและประเมินผลเพื่อปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินกิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อกำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ครบ 100% อย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ภาระงานด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารจัดการทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านการบริหารวิชาการ ด้านการบริหารงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารทั่วไป มีการดำเนินการพัฒนาระบบบริหารกิจการนักเรียนและส่งเสริมพัฒนานักเรียน โดยมีการใช้สารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าถึงและนำมาใช้ดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีคุณภาพ โดยกิจกรรมเยี่ยมบ้านครบ 100% ภาระงานด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์และแผนปฏิบัติการ โดยการยึดแนวคิดการสร้างชุมชนให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อการบริหาร ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคุ้มค่าเหมาะสมตามบริบทของโรงเรียนพัฒนา ภาระงานด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือและผู้เกี่ยวข้องอย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากอำเภอหนองหิน สถานีตำรวจภูธรหนองหิน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปวนพุ ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ภาระงานด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ ต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะและสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหาร ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ครูผู้สอนมีนวัตกรรมที่สามารถเป็นแบบอย่างและเผยแพร่เป็นองค์ความรู้ได้ ผู้ปกครองมีความพึงพอใจต่อแนวทางการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของโรงเรียน เพิ่มแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกห้องเรียน การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 3. มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม 4. มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพของการศึกษาเป็นสำคัญ 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล 9. ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ 10. มีวินัยและการรักษาวินัย ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ